สวัสดียามเช้าวันศุกร์นะครับวันศุกร์ที่ 9 เมษายน 2564 นะครับเวลาประมาณสัก น่าจะ 6 นาฬิกาโดยประมาณหรือว่า 6 โมงเช้านะครับตามที่เห็นครับพาทุกคนได้มาดูกล้วยหอมเขียวหลังจากที่ได้ตัดปลี อันเนี้ยตัดทั้งปลี ส่วนทางนี้ ตัดแบบครึ่งปลีนะครับเพื่อที่จะเปรียบเทียบให้เห็น นะครับ อย่างเมื่อตอนนั้นได้ตัดในเรื่องของ กล้วยที่ไม่แน่ใจว่าเป็นพันธุ์ไหนนะครับแล้วสุดท้ายแล้วข้อสรุปก็คือกล้วยลูกมันก็ไม่ได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับมันพอๆกัน นะครับทีนี้วันนี้เดี๋ยวจะพาทุกคนได้เดินไปดู กล้วยหอมทองนะครับที่ มัน ออกปลีมาแล้วแล้วมันก็ออกลูกนะครับเหตุผลหลายๆอย่างที่แถวบ้านเราเนี่ยเขาตัดปลีแบบที่เรียกว่ามันไม่ใช่ครึ่งหนึ่งเนี่ยอย่างที่ผมได้อธิบายไปก่อนหน้านี้นะครับมี สมาชิกท่านหนึ่งท่านได้โพสต์ ในคอมเมนต์นะครับท่านบอกว่าจริงๆแล้วในเรื่องของการตัดปลีเนี่ย ถ้าเกิดว่าเป็นประเทศอิสราเอลเนี่ยนะครับ ที่เป็นประเทศ ชั้นนำในเรื่องของเทคโนโลยีที่เขาตัดครึ่งปีสาเหตุก็เพราะว่าลูกกล้วยของเขาเนี่ย ระบบการให้น้ำให้ปุ๋ยนี่โอ้เยอะมากนะครับหลายคนที่เคยไปทำงานเขาบอกเขาเป็นการอัดเพื่อที่จะให้ได้ผลผลิตให้มันได้เยอะๆนะครับฉะนั้นแล้ว การให้น้ำให้ปุ๋ยถือว่าสำคัญครับเวลามันออกมาปุ๊บนะครับเขาจะกำหนดเลยว่าเครือหนึ่งเนี่ยเขาต้องการไม่เกิน8หวีสมมุตินะครับสมมุติถัดจากนั้นลูกกล้วยมันจะออกเยอะมากนะครับแล้วมันจะไม่ได้เป็นเหมือนกับบ้านเราแบบนี้มันจะออกมาเรื่อยๆนะครับวิธีการก็คือพอมันครบ8หวีปุ๊บเขาจะตัดครึ่งปลี นะครับเป็นการที่จะแบบว่า ดูแล้วแหละว่าเราต้องการที่จะจำนวนหวีนะมันพอดีแค่นี้ไม่ได้ต้องการอีกนะครับในขณะที่ลูกมันก็จะออกมาเรื่อยๆมันจะไม่ได้เรียบมันจะไม่ได้เหี่ยวแบบบ้านเรานะครับมันจะออกไปทั้งหมดเรื่อยๆเรื่อยๆเขาก็เลยมีการต้องตัดครึ่งปีการตัดครึ่งปีมันจะเป็นการที่จะทำให้จำกัดว่าถ้าในกรณีที่ลูกไหนมันไม่สมบูรณ์เนี่ยมันก็จะไม่ได้ส่งอาหารมาหล่อเลี้ยงนะครับเพราะฉะนั้นมันก็สามารถที่จะกำหนดลูกในการที่จะแบบให้มันสมบูรณ์ได้นะครับไม่ได้เหมือนบ้านเราที่มันออกมาปุ๊บพอถึงระยะหนึ่งปุ๊บมันสุดอยู่แค่นี้นะครับมันก็เลยจำเป็นจะต้องตัดทั้งหมดนะครับมันก็เลยจะต้องหักแบบนี้เนี่ยครับแถวบ้านเราจะหักกันแบบนี้เลยหักแล้วก็ทิ้งไปนะครับแล้วก็ปลีกล้วยถ้าในกรณีที่เป็นกล้วยหอมทองเนี่ยหรือว่ากล้วยที่มันไม่ใช่กล้วยน้ำว้าส่วนใหญ่เขาจะไม่ค่อยนิยมกินกันเพราะมองว่า มันจะขมนะครับแต่ <laughs> มันก็ขมจริงๆนะครับแต่ผมก็ไม่แน่ใจว่า มีที่ไหนเขาเอากล้วย ปลีกล้วยหอมทองเนี่ยไปกินกันบ้างนะครับแต่ว่าแถวบ้านผมส่วนใหญ่ก็ไม่นิยมอย่างว่านะครับ ที่จะทำกันก็คือจะเอาไปทำเป็นจุลินทรีย์ปลีกล้วยนะครับหรือไม่ก็น้ำหมักจากปลีกล้วยประมาณนั้นเพราะว่าปลีกล้วยนี่จะมีธาตุหรือ แร่ธาตุที่จำเป็นนะครับสารอาหารที่มันจำเป็นที่จะทำให้พืชเจริญเติบโตนะครับถ้าเอาไปทำอาหารในเรื่องของการที่จะ เป็นอาหารของมนุษย์นะครับก็จำเป็นเหมือนกันอาหารโอ้โหถ้าเกิดว่าเป็น คนที่เรียกว่า แม่ลูกอ่อนนะครับ ก็จะทำให้ น้ำนมนี่ไหลดีนะครับ เท่าที่ได้ยินคนเฒ่าคนแก่ท่านพูดอย่างนั้นก็เป็นจริงนะครับ เขาก็นิยมกินกันเป็นอาหารที่ดี แต่สำหรับกล้วยหอมเขียวแล้วเขาไม่ค่อยนิยมกันเท่าไหร่ อันนี้ก็จะเป็นกล้วยที่ผมได้ทดลองนะครับ ทดลอง เพื่อที่จะให้เห็นว่าถ้าในกรณีที่ปล่อยปลีทิ้งไว้แบบนี้นี่ครับ อันนี้ผมปล่อยทิ้งไว้เลย จนกระทั่งให้มันสุดแบบนี้เลยครับ นี่ แบบนี้เลย ก็จะเป็นประมาณนี้ แล้วลูกกล้วยมันก็จะเป็นแบบนี้ นี่ครับ ก็ประมาณนี้ นะครับ ถัดจากนั้นครับ ถัดจากนั้นก็ไปดูไอ้ ปลีกล้วย ตัวที่ เราตัด ครึ่งปลีนี่ครับ ตัดครึ่งปลี ตัดครึ่งหนึ่งปุ๊บไอ้ตัวนี้มันก็ยังคงทยอยออกมาเรื่อยๆ อันนี้คือลูกมัน สังเกตเห็นว่าก็ไม่ค่อยได้ต่างกันเท่าไหร่นะครับ พอๆกันนี่ครับ ลูกกล้วย ที่มันออกมาก็ประมาณนี้ ส่วนตัวนี้นี่ครับ ด้านนี้ก็พอๆกันครับ มองดูมันเหมือนตัวนี้อาจจะใหญ่กว่าด้วยซ้ำไปนะครับ เห็นไหมครับ ไม่ค่อยได้ต่างกันเท่าไหร่ สุดท้ายแล้วมันอยู่ที่กระบวนการที่เรียกว่าการให้น้ำให้ปุ๋ยนั่นคือสิ่งที่สำคัญที่สุดนะครับ ในมุมมองของผมนะครับ แต่ท่านอื่นนะผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ว่าที่นี่ ที่ <laughs> บ้านลันแต้ตำบลเทพรักษาอำเภอสังขะจังหวัดสุรินทร์ผมทดลองมันเป็นอย่างนี้ แต่ถ้าในที่อื่นเนี่ยผมไม่แน่ใจนะครับ เพราะว่าแต่ละที่สภาพแวดล้อมการให้น้ำให้ปุ๋ยมันไม่เหมือนกันนะครับ ส่วนในเรื่องของกล้วยหอมทองอย่างที่ผมบอกไปนะครับว่า ผมก็ได้ปลูก หลายๆต้นหลายๆเครือแล้วแหละนะครับ มันจะออกไม่ค่อยเยอะเต็มที่ประมาณ 7-8 หวี อย่างเช่นของผมอันนี้ก็ 1 2 3 4 5 เห็นไหมครับ อันนี้แค่ 5 หวีเองนะครับ แล้วก็ไอตัวที่ตัดไปล่าสุดตรงนั้นอยู่ที่ประมาณ 7-8 หวี อันนั้นเยอะหน่อยนะครับ เพราะออกรุ่นแรกอาจจะยังไม่ได้มีการแย่งอาหารนะครับ แต่ว่าพอมัน อันนี้เป็นรุ่นที่2นะครับ พอมันโตได้สักระยะหนึ่งนะครับ มันอาจจะโดนแย่งแสงแย่งอาหารมันก็เลยออกในปริมาณที่น้อยลงนะครับนี่ครับพาทุกคนมาติดตามดูกันสรุปแล้วการตัดกล้วยแบบครึ่งปีก็เพื่อที่จะนี่ครับหนึ่งเลยครับจำกัดอาหารตั้งแต่ตอนแรกที่มันจะเลี้ยงส่งมายังลูกเล็กๆนะครับ อย่างที่อธิบายไปว่าแถวอิสราเอลกล้วยเขาจะออกลูกเยอะนะครับ ก็เป็นเหตุผลที่น่าฟังครับของคอมเมนต์ท่านหนึ่งที่ท่านได้ไปทำงานที่นั่น ท่านก็บอกเขาตัดเพื่อที่แบบจำกัดว่า ให้ลูกมันไม่เยอะจนเกินไปเพื่อที่จะให้ลูกมันสวยแล้วก็สม่ำเสมอ นะครับ โอเค สวัสดีเช้านี้กันทุกๆคนครับผม สวัสดีครับ